ลูกผสมสิงโต ไอหมอนี่นี่เอง โดนไปดิเอาล้ม เอา เอ้ยอย่าหลบ นี่แน่ล้มไหมล่ะหลบโอ๊ยอุ๊ยเอา หลบได้นี่อุ๊ยโอ้โห หลบเลย หลบเลย อุ๊ยโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่ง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 อย่าเพิ่ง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  ทำอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โห อุ้ย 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 อุ้ยโอ้โหกูกิ้งมั่วไปหมด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโซคืนด้วยครับโอ้โหอยู่ลึกซะด้วย ยาโอเค หลบหลบโอะ หลบโอะกูโดนหมดกูโดนหมดไม่ได้หลบเลย แป๊บนาโซอยู่ไหนวะเอ้ย เก็บแป๊บเก็บแป๊บ7,000 7,000หมา มึงมาเออโดนเข้าไปดิ โดนเข้าไปดิ โดนเข้าไปโอ้โหโดนหมดแม่งเอ้ย ตีมันตีมัน หลบ หลบ ได้อยู่อีกทีเอ้ย ทิม โอ้ มีท่านี้ด้วยโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โหคือน้ำลายเอือก อันแน่เฮ้ยโอ้โหโดน ตะคอกเหรอ ส่งมาก่อน ส่งมา สวนโอ้โห เร็วเร็วเร็ว เอ้ยเอ้ยวิ่งหลบ โอเค หลบได้เติม เอาว่ะจับทิศทางจับทิศทาง จับกระแสมัน จับกระแสมัน นี่หนึ่งที เมื่อไหร่จะล้ม หนึ่งทีสองสามหนึ่งเซตโอ้โหหนึ่งเซตอาจจะเยอะไป หนึ่งเซตอาจจะเยอะไป อ๋อสองทีสองทีหน้าหงายหน้าหงายเอาเว้ยไม่เท่าไหร่นะนี่ขนาดไม่มีเลือดออกนะเนี่ย มาครับ เอา เอา อุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ตกชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ววิ่ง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 จะตายเอาจะตายเอาเติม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 รอดละรอดละรอดละ รอดแล้วมันรอเราอย่างนี้รอดตายสิมึงอ่ะเออไม่ยอมเข้ามาก็ตายสิครับ ของดีซะด้วยนะครับอุ้ยดาบใหญ่ร้อยประสาน โอ้ ไอหมานั่น เอ้ยเอ้ยใจเย็น ใจเย็นไอหมาโอ้โห หมาอะไรใช้เวทได้ ดาบมึงเท่มากขอ อยาโอ้โหโอ้ย เออโอ้ โอ้เอื้อชิบหายละ ล้นไปหมดโอ้ พี่หมามาปาสิชาติแห่งลาดากอนโอ้ ชิบหายแล้วของหมดเฮ้ยอุ้ย มาเลยพี่หมาป่าสีชาติลาดากอน โอเคไม่พูดเล่นไม่ต้องโอ้โหสองที สองที สองทีจะตาย แน่ยิง ว่าแล้วเชียวขอตีบ้างอู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ damage เข้าอยู่ ไม่ถึงกับ อู้ จังหวะ โอเคหลบได้ครับ นี่เซตหนึ่งเซต โลมา โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วเวทโอ้โหไม่ทัน จังหวะมันอุ้ย อู้ my god เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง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  พร้อมแล้วโว้ยมาครับเจอเลือดไปดิคาถาอัญเชิญ ไม่ คาถาเลือดสู่วิญญาณมึงโดนมึงโดน เจอใบมีดเลื่อยจำชื่อไม่ได้ว่ะมันชื่อท่าอะไรนะ คมดาบโลหิตแห่งเรดูนี้เรดูเวีย มาเลยครับเจอคมดาบที่หนึ่งโอ๊ย เจอเป็นชุดปั่นเป็นชุดหลบหน่อยหลบหน่อย รูนผมอยู่ไหนครับอ๋ออยู่นั่นโอ้โหยืนเฝ้ารูนกู ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่หมาโอ้โหหลบหมาเจอ ลูกศร แน่โอ้โหเลือดโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหจะตายเดี๋ยว มาแล้วอุ้ยโอ้โหหลบไม่ทันไปเติมก่อนเติมก่อนโอ้โหรอด โอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่โอ้โห แม่งเล่นกูไม่พักเลย ลงมา เอาละครับโอ๊ย ไอพี่หมา ท่านี้โอ้โหหลบได้แบบงงๆแม่งตะกี้นี้ไม่เคยมีอยู่ๆก็โกรธเอา วงในครับ เราเอาหลบได้นี่คุกวงในคุกวงใน เราจะมาได้ใจไม่ได้ เติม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 ใช้หมดอ่ะใช้หมดลุกคุกวงในไม่วะเนี่ยอุ้ย คุกวงในคุกวงในเอ้าฟันอุ้ยโอ้โหสามที โอ้โหเดี๋ยว พี่ ไม่ทีโอ้โหไม่มีเอ้ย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  หลบโอ้โหหลบได้แบบงงๆอีกแล้ว ไม่เท่าไหร่นี่หว่า นี่แน่ตีแม่งครึ่งหลอดครึ่งหลอดโอ้ยอยา เอ้ยเดี๋ยวติดโอ้โห มาดิครับรอเล่น มันเอาอีกแล้วอู้โอ้ย อุ้ยได้อยู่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 เอาเว้ย หลบไม่ทันหมายที หมดยังวะ หมายถึงว่าโอ้หมดแล้วหมดแล้วครับเอาละได้เวลาเอาจริงละ หมดแล้วหมดละเอ้ยมาโดดมา แม่งเอ้ยมึงใช้เวทอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหอุ้ย มีท่านี้ด้วยเหรอ ทำไมแต่ โอเค เอาหลบได้นี่หนึ่งชุดโอเคหลบอุ้ยไม่ทันว่ะ เราต้อง หนึ่งชุดจริงๆอ่ะเท่านี้ครับต้องใจเย็น มันมาแน่โอ๊ยเราดันกิ้งก่อน มา เอาหนึ่งชุดอันนี้ได้สองเปล่าสองได้สองได้ ยังธรรมดาธรรมดาธรรมดา เอาเว้ยมาอีกแล้วอู้ถ้าพลังอุ้ยโอ้โห กูรับทุกดอกโอ้ย แม่งเอ้ยพลาดทีพลาดเยอะเลย อย่าครับ เติมก่อน มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วใจเย็นใจเย็น นี่แน่ มาหลบได้หลบอีกทีนึงโดดโดดดิไม่โดดว่ะกลัวนี่ว่ะ ไอหมาเวน อย่าครับเอา ลอยหลังลอยหลังถอนขนแม่ง เอาอีกทีได้เปล่าอีกทีเปล่าอีกทีเปล่าอีกทีเปล่า โดดมาโดดมาไม่โดดโดดมาสิโดดมาสิวิ่ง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 หลบ หนึ่งเซตหลบมา มึงโดนอีกหนึ่งเซต หลบอุ้ยอุ้ยโอ้ยอย่ากระตกกระตากเอา ไม่เท่าไหร่นะ Red Wolf of Radagon ตรงนั้นไปได้วะ โอ๊ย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 โอ้โหมึงตามกูมาถึงนี่ แม่งเอ้ยมึง เก่งเกิน ผู้พิทักษ์ โอ้โห มีท่ากระโดดนะใส่เกราะเหมือนกันด้วย สีแดงด้วยmini boss นี่หว่า แม่งเอ้ย ไอหมอนี่เรา นี่โดน ไอพวกถือโล่อะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พวกถืออุ้ยโอ้โห parry เอ๊ะ perfect parry เหรอ จริงจังปะเนี่ย โอ๊ยโอ้โหจังหวะสอง อุ้ยมัน เร็วกว่าว่ะ โอ้โห เฮ้ยตัวนี้มันเก่งอย่างวะ นี่แน่มึง parry กูไม่ได้หรอกนะ เอาช่างมัน ช่างรูนครับ800 20,000เราจะทำหายมาแล้วกลัว อะไรกับ800อะ มาดิวะกลางโล่ยับเลยนะเราอะ มาดิ โลบ นี่ต้องจังหวะนี้ มึงกลางโล่เอาโล่แตก ไอเวนโล่แตก โล่แตกดิมึง วิ่งมาครับวิ่งมาครับทำอะไรอ่ะโอ้โหมึงใช้เวท มึงสู้ไม่ได้มึงใช้เวทโอ้โห โอ้ยมึง เอาดิมึงใช้เวทเหรอมึงใช้เวทเหรอฮะ มึงคิดผิดแล้วที่มึงทิ้งโล่อะ เอาดิเอาดิวะ มึงคิดผิดแล้วที่มึงทิ้งโล่อะมึงทิ้งโล่มึงคิดผิดแล้วเอาดิ เอาของหมดของหมดดิของหมดดิเราอะ เป็นไงครับ ของจริง